อย่าเสริมแคลเซียมให้สุนัขถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะหมอโอจากโรงพยาบาลสัตว์ชัยนาทค่ะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของแคลเซียมนะคะแร่ธาตุที่คนรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยแคลเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญค่ะเป็นส่วนประกอบของกระดูกฟันและก็ยังมีส่วนช่วยในการทำงานของร่างกายต่างๆด้วยนะคะเราเนี่ยมักจะชอบเสริมแคลเซียมให้กับสุนัขในช่วงอายุต่างๆนะแต่สิ่งที่เราต้องควรรู้ก่อนที่จะเสริมแคลเซียมให้สุนัขนะมีดังนี้ค่ะ ในสุนัขที่โตเต็มที่เนี่ยค่ะมีความต้องการแคลเซียมในแต่ละวันอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลต่อวันนะคะก็คือคำนวณง่ายๆคือถ้าน้องหมาน้ำหนัก สิบ กิโลเนี่ยจะมีความต้องการแคลเซียมอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันซึ่งปริมาณแคลเซียมเท่านี้ค่ะเป็นปริมาณที่แบบไม่ได้มากมายเลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลี้ยงน้องหมาด้วยอาหารสำเร็จรูปที่มีคุณภาพดีอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะได้รับแคลเซียมในปริมาณที่เพียงพอเราแทบจะไม่จำเป็นต้องเสริมแคลเซียมเข้าไปให้กับเขาเลยยกเว้นในช่วงที่ว่าเขามีความจำเป็นที่ต้องการได้รับแคลเซียมที่มากขึ้นนะคะทีนี้การที่ถ้าเราเสริมแคลเซียมให้กับน้องหมาในปริมาณที่สูงเกินไปเนี่ยจะมีผลยังไงนะคะโดยส่วนมากแล้วเราเนี่ยจะชอบเสริมแคลเซียมให้กับลูกสุนัข โดยเฉพาะในลูกสุนัขพันธุ์ใหญ่ เรามักจะคิดว่าเขาจะต้องการแคลเซียมที่มากกว่าลูกสุนัขปกตินะคะทำให้มีการเสริมแคลเซียมเข้าไปในปริมาณที่เยอะมากๆและแคลเซียมในปริมาณที่สูงแล้วก็ให้นานๆเนี่ยมันจะส่งผลทำให้มีการเจริญของกระดูกที่ผิดปกติไปการเจริญของข้อสะโพกผิดปกติข้อศอกข้อต่อต่างๆสิ่งที่ส่งผลตามมาก็คือทำให้มีการอักเสบบวมการโค้งงอของกระดูกและทำให้เกิดอาการเจ็บปวดการลุกยืนเดินที่ผิดปกติไปของลูกสุนัขค่ะ อีกกรณีคือการเสริมแคลเซียมให้กับสุนัขตั้งท้องนะคะคือในเวลาที่สุนัขตั้งท้องเนี่ยก็จะมีความต้องการแคลเซียมที่สูงมากขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเสริมแคลเซียมในช่วงตั้งท้องที่มากจนเกินไปอะค่ะมันจะทำให้เกิดการรบกวนสมดุลของแคลเซียมในร่างกายการทำงานของต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยผิดปกติทำให้หลังคลอดเนี่ยมักจะพบว่ามีภาวะแคลเซียมเนี่ยลดต่ำลงไปมากกว่าปกติหรือทำให้เกิดภาวะไข้น้ำนมได้ง่ายมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเสริมแคลเซียมให้กับสุนัขตั้งท้องเนี่ยค่ะแนะนำว่าควรจะไปเสริมในช่วงท้ายของการตั้งท้องหรือว่า รอให้คลอดก่อนในช่วงที่กำลังให้นมลูกเนี่ยเราเสริมแคลเซียมในช่วงนั้นเนี่ยจะเหมาะสมกว่านะคะโดยแคลเซียมที่แม่สุนัขเนี่ยต้องการเนี่ยจะสูงกว่าปกติอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คืออย่างเช่นสุนัข สิบ กิโลต้องการแคลเซียม ห้าร้อย มิลลิกรัมถ้าสุนัขที่ตั้งท้องอยู่เนี่ยก็คือจะต้องการแคลเซียมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้ ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันนั่นเองนะคะ ถ้าเราเสริมแคลเซียมในช่วงนี้ก็จะค่อนข้างปลอดภัยกับ น้องหมามากกว่าค่ะ อีกกรณีหนึ่งในสุนัขที่โตเต็มวัยสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ถ้าเรามีการเสริมแคลเซียมในปริมาณที่สูงเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยค่ะ จะทำให้เกิดความเข้มข้นของแคลเซียมในปัสสาวะที่สูงต่อเนื่อง แล้วอาจจะเกิดการตกตะกอนรวมตัวกันเป็นนิ่วชนิดแคลเซียมออกซาเลตขึ้นได้นะคะ โดยสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงของการเกิด นิ่วชนิดนี้ค่ะ ก็จะได้แก่พันธุ์ Miniature Schnauzer Miniature Poodle Yorkshire Terrier Shih Tzu และก็ Lhasa Apso สรุปสิ่งที่ควรรู้ก่อนเสริมแคลเซียมให้สุนัข ข้อที่หนึ่ง ปริมาณแคลเซียมที่สุนัขต้องการคือ ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลต่อวัน ข้อที่สอง เราสามารถเสริมแคลเซียมให้กับสุนัขตั้งท้องได้ แต่แนะนำว่าควรเสริมในช่วงท้าย หรือช่วงที่สุนัขให้นมลูกไปแล้ว โดยปริมาณแคลเซียมที่ต้องการเนี่ยคือมากกว่าปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สาม แคลเซียมเม็ดควรเก็บรักษาอยู่ที่อุณหภูมิน้อยกว่า ยี่สิบห้า องศา และควรกินหลังอาหารหรือพร้อมกับมื้ออาหารค่ะ แคลเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่มีประโยชน์มาก แต่อะไรที่มากจนเกินไปก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสียได้ เพราะฉะนั้นเรามาให้แคลเซียมสุนัขกันในปริมาณที่เหมาะสมดีกว่าค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ